คุณอีหยัง
อ่าสรุปแล้วนี่คือ อ่าก่ออ้อมเบิดเลยแม่นบ่พ่อสร้าง
แม่น
ก่อเบิดเลย
ตัวนี้ตัวนี้
และห้องตัวนี้ก็ใส่ประตูอันหนึง
แม่น
ก่อคือกันตัวนี้ก็เนาะ
แม่น
ผู้นี้เป็นสามห้องนอนว่าเลยเนาะ
แม่น
เอ่อ แล้วก็คันนี้พี่น้องเอ้ยคันประตูนี้เฮ็ดตัวนี้นี่เป็นประตูใหญ่ประตูทางเข้า
แต่ว่า โอ้
โอ้ย
โอ้ทับตีนเลย
เสียวเด้
เออได้ละได้ละ
เงบ
ขึ้นมานี่บ่
เงบปีนได้ปีนขึ้นสะพานได้
เฮ้ย
เอิด โอ้เก่งอยู่สะเนาะบุปีนเว้ย
โอ้ โอ้มีคนขึ้น
<laughs> เอามาได้ไหมสะพานมาคนลงน้ำอ้ายได้ไหมนี่ ไปมาคนลงถอยอ้ายเด้อเด้อคนลงน้ำกัน เอ๊บอืมอ่าตัว เก่ง อืมอืมอืม
กันได้เลย
อืม
โอ้ยอมรับเห็ดสบายเลย
สบายป่ะ
สบายมันเพียงดี
เอ่อบล็อกนี้
แม่น
อืม
สบาย
พ่อสั่ง
ฮะ
ให้นอนกลนเจ้าเอาสภาให้นอนกลน
สำคัญ
ฮะดิ
สภาพกับคนบ่
แม่น
โอ้
ไปนอนก่อนเลยพวกนั้นได้เปรียบ
เออ
<laughs> ว่ามันใช่เลย
เออถามพ่อสั่งพ่อสั่งสำคัญทำเงียบพ่อสั่งมันนี่
อืม
มาก้อนดินถามเรา
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ได้ก้นได้
อ่า
อย่าเพื่อนเพื่อนที่ผู้จุกคนละห้อง แม่ได้เพื่อนเจ้าบุเทียงได้
อ๋อเจ๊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 
โอ้ยไปมาแล้ว แนมน้ำจ้ะครับ
อืม เนาะ เอาพี่น้อยเนาะพามาบัดนี้ก็
เจ้าไปเลย
ทางบ่สร้างเพิ่นก็
ระดับน้ำต่ำบ่เลยสูง
มาฮอดเฮือนน้องสายฟ้าแล้วเนาะเนาะ
เดินขึ้นเดินขึ้น
อืม
จับเลี้ยงลูกขึ้นแล้ว
มาฮอดเพิ่นก็
เออเนี่ย
เริ่มดำเนินการต่อเลยเนาะ
บกลงบกลง
เฮ้ยมันขึ้นแล้วลูก
ให้สิ
ขึ้นน้ำเจ้าอ่ะ
จะจับ
ขึ้นขึ้นเลย
เดี๋ยวนะ
บ่จะมาเที่ยงเจ้าแล้ว
เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งน้ำเบิ่งเบิ่ง
แค่นู้นแล้ว
ไป มามา มาสิเบิ่งน้ำเบิ่ง
ถ้าจะบุเป็นเลย
ฮะ
เออแม่มึงขีดมันอ่ะ
โอเคโอเค
ระดับน้ำขีดมันเห็นบอกมาเล่นนี่ก็จะ วางลงใหม่วางลงวางลง
เอานี่เอาเอา เอาเลยเลย
ตรงปะ
โอเค
อ่า
เอาเอาแบบเพื่อนนั่นตัวตัวสูงตัวต่ำบ่
อ่า
ใช่ห้าปลดมาผู้ปลดปลดมาผู้ มันของอ่ะ
เข้าไปได้
เราขึ้นหอดเจ้าปะ
เออ
เฮ้ย
ไม่ต้องขีดเลยนะ อืมยังหาแหละ
เดือดมาเลย
เดี๋ยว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 
เริ่มของบ่มี คนมือได้อะไรบ้างเริ่มบ่มีจังเลย
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค
เอาตีนะ
เดี๋ยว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  ยังลงอยู่ โอเค
อยู่มาละเจ้าง่ายกันละ
ไหนวะ กำลังจับ ระดับน้ำเที่ยงพี่น้องเนาะ
ระดับเที่ยง
อ่า เดี๋ยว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  ยังยังยัง แท็บ โอเคเลย อืม เรียบร้อย ข้างนั่นบ่
อยู่แล้ว
เดี๋ยว
อยู่คนเก่าแล้วครับ
โอ้คุณทวีเพิ่นขี่รถน้องพัดไซไปซื้อยาสูบให้พ่อสร้างน้องเนาะ
ใจได้
อืมเดี๋ยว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  โอเค ขีดเลย
ทุกทีละที่นะ
อืม
ท่าที่เก่า
ไม่เอาไม่เกิดเอาไม่
อ่ะคุณทวีจับลงครับ
จะหลุด
จับจับเป็นบ่
เป็น
เป็นอยู่บ่
เป็น
ฮะ
เป็น
เป็นคือบ่เป็น
เป็น
บ่เป็นเลยสิบอก
บอกเลยค่ะ
อ่ะ บ่บ่เป็นก็บ่เป็น
อ้าว
เบิ่ง
จับ
นี่เห็นบ่นี่นี่เบิ่งนี่นี่เห็นจับไปดีจังนี่น้ำมันนี่ ลงอีกนี่ ลงอีกหน่อยหนึงนี่น้ำมันขึ้นนี่ให้มันเชิงขีดน้ำมันนะ เออแบบเด้อ ให้มันจริงเลยให้มันเอาขึ้นอีกเออให้มันนิ่งนิ่ง นิ่งหน่อยหนึง
มันเป็นเอา
โอเค
จับเด็ก
ขีดเลย เชิงแล้วบ่
แล้ว
คันบ่เชิงเลยเฮือนชุเจ้าเบี้ยวได้
เออ
อืมนี่ได้เฮือนเบี้ยวก็เฮ็ดเอา อ่า
มันอยู่หกนะ มันเป็น
จับเลย
อืม
หาน้ำมันลงเลย
เออเจ้าก็จับขึ้นคันมันลงแล้วก็เอาให้มันเที่ยง
พอแล้ว
นี่ให้มันแบบนึงเด้อนี่ให้มันเชิงให้มันเชิงนี่
มันลงแล้ว
โอเค เอาขึ้นนี่คันมันลง ได้ป่ะได้แล้ว เบิ่งเบิ่งเจ้าเบิ่งของเจ้าฮะ โอเค ได้แล้ว อืมก็ได้จับซอยพอสร้างอยู่
คุยไว้บรรณาก็ช่างตำเกี่ยวกับ
อืม แต่ก็บอกว่าว่าคันคันบ่เป็นแล้วว่าเป็น <laughs> จอยเพื่อนเบี้ยว
เอาเอาที่ไอ้ไม่ใช่บอกให้จับดิเราก็บอกเป็นแล้วเฮ้ย
<laughs> เอาไอ้ผิดก็ได้สักขอโทษซะ
คือเก้าคือเก้า
<laughs> อืม
ได้ป่ะ
คือเรา
โอเค
อืม
เราตัวนี้เขาบริเห็นอย่างเนาะ
เชิญเชิญ ใส่ผ้าปลดนะครับ
ได้แล้วเราตัวนี้เขาบริเห็นอย่าง
อืม
ตรีมัน
เปิดละ
เป็นระบอกอ่ะ
อ่า
ตีปูนตียัง
อ่า
อ่ะ
สรุปแล้วนี่คือ อ่าก่ออ้อมหมดเลยเป็นบ่พอสร้าง
แม่น
ก่อหมดเลย
ตัวนี้ตัวนี้
และห้องตัวนี้ก็ใส่ประตูอันหนึ่ง
แม่น
ก่อคือกันตัวนี้ก็เนาะ
แม่น
ผู้นี้เป็นสามห้องนอนวะเลยเนาะ
แม่น
เอ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็
ใส่หมวกกันน็อก
คันนี้พี่น้องเอ้ยคันประตูนี้เห็ดตัวนี้นี่เป็นประตูใหญ่ประตูทางเข้าตัวนี้
คนน่าใช้หมวกกันน็อกเด้อ
เออก่อคันหมดเลยพี่น้องเนาะอย่าเฮ็ดบ่ใส่บ่ใส่บ่เฮ็ด อืม ไปพุ่นพุ่นบอลพอพุ่นบอกให้เฮ็ดผู้ไปพุ่น
ตกแล้ว
เอาขึ้นเอาขึ้นมันหักของอ้ายเด้อฮะ ไปไปตีปูนไว้ ตีปูนให้บ่สร้างได้แล้ว
ได้แล้วบอกพูด
เออมาพี่เจ้าหาเสื้อผ้า มาตีปูนให้บ่สร้างหิวปูนเพิ่นไว้
ขนาดแรกมัน
ใส่ผ้าเอาขู่มาหาม อ่า ขู่ขู่ขู่บ่หาม
ว้า
ขู่ขู่ขู่ได้ยินอยู่บ่ ขู่
คู่พี่ใช้นอก
อ้าวอยู่ไสซะ
กูปูน
แมนขู่ปูน
หุ่นหน้าคู่เนี่ยมันจะมียังเห็น
ไม่ใช่กูโว้ย
จะหาเอาแน่เลยเฮ้ย
มันไปตั้ง
เบิ่งเบิ่งอาเสียหาให้เบิ่ง นี่ ไปใส่เบิดเลยสะขู่ปอขู่ปูนนะ
พูนพูน พูนพูน
อืมจับมาจับมาสองอันสามอันบ่สองอัน
เอานี่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับทักทายสบายดีสบายดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กันเบิดสุขูสุคนพี่น้องเนาะสบายดีกันรอบค่ำๆรอบแรงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้ล่าสุด อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะเฮือนน้องสายฟ้าบุตรวีกะ อ่าเริ่มดำเนินการต่อแล้วพี่น้องเนาะตีมันเข้ากันก่อนครับตีมันเข้ากันก่อน
อยู่ที่ว่า
เพิ่นพอสร้างมันก็เริ่มดำเนินการต่อพอทางไอรี เพิ่นก็ อ่า แจ้งบอกแล้วพี่น้องมีงบ ก่อต่อพี่น้องเอ้ย อ่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะพี่น้องเนาะ ข่าวดีหลายเออบ่เฮือนน้องสายฟ้าพี่น้องเนาะ
จับตีไว้ละ คันตีมาดู
คือว่าเพิ่นได้ก่อต่อแล้วพี่น้องเนาะดำเนินการต่อ อ่าก็บ่ฮู้ว่าสิได้ฮอดไสอีกพี่น้องเนาะก็ลุ้นกันไปต่อพี่น้องเนาะ
พี่พี่มาเอาเอาขอบคุณครับ
มีแต่ก่อแล้วก็ ก่อ ตั้งวงกบหรือซื้อบ่พี่น้องตัวนี้เนาะก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าถ้ารุ่นเบิ่ง ตามงบมาแหละพี่น้องเนาะว่าสิได้ซำใดงบก็ได้เนาะ คันว่างบพอเลยก็ผู้แหละพี่น้องเนาะคันว่าเป็นไปได้ก็แฮงอยาก โอ้ย
ค่อยตีเลย
อืม อยากให้มัน ได้สาบได้เทพื้นเบิดทุกอย่างพอแหละติดบานประตอกประตูแล้วงามคือกันเขาสตอกสแตลพอแหละพี่น้องเนาะคันเป็นไปได้ก็ นะคันบ่ได้อีหลีก็คันได้แต่กอกอแล้วเบิดนี่ก็ สาธุนำพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องใส่ก็สิถามอีหลีเพิ่นตื้มว่างบนี่ อ่าได้ฮอดซำใดพี่น้องเนาะพอเบิดแล้วบ่คือว่ายังเนาะ บางแต่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอยเข้ามาพี่น้องเนาะ อืม เอ้ พุทธวีอาบน้ำไว้แล้วบ่
ฮะ
จะอาบน้ำแล้วบ่
ยัง
แล้วแล้วอาบน้ำไว้เด้อ หนาวเด้อ เอาอีกมันยังแกล้วโพดนะ อืมคนนั้นมันเข้ากัน เออนี่เฮ็ดเวียกช่วยพอสร้างก็ได้แต่คนเขาเบิดเลยโลด
คนเข้าที่ไปเลยลูก
ตีเลย อืม อืม เออเดี๋ยวเนาะเบิ่งทางล่าง อัดกอดิแต่สองห้องนี่ก็ถือว่าอยากโอเคเนี่ยแหละพี่น้องเนาะ อืม แต่ก็เบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำน้องๆเพิ่นหลายเนาะน้องพอใส่ก็ได้ อืมกวาดเข้าไปเลย
หวาน
อืมเปิดเข้าไปเลย นี่ตัวนี้มัน แล้วโพดบ่
แล้วพอเลย
ให้กวาดใส่ก่อนตีใส่ก่อน อืม
เอาปูนนี่ลูก ปูนให้ได้มาใส่จะปูน
ยัง
ปูน
มันอยากแล้วพูดเอาปูนใส่คู่หนึงเหรอ ตีก่อนก็ได้ตีให้มันเข้าๆก่อนเบิ่งอ่ะสิเดี๋ยวเพิ่งมา ใส่บ่ตีบ่ อืมอ่ะจับดูบัตรหนึ่งตีให้ อึ๊บ อืม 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 อ่า โอเคตักเอาบอลนี่ก่อนก็ได้ <laughs> เอาน้ำใส่ขู่ให้ก่อนให้มันเปียก อืม ตักใส่เลยบัด โอเค ใส่ผ้าเบิดมือเบิดเบิดเว้นกับว่าเพิ่น เออคันได้แล้วนั่นแหละ พยาเพิ่นดอกไป
นี่นะคุมกระปูบ่หลายว่ามันใส่เลยคุมกระปูหลายคือตะคอยนี่แล่นน้ำบ่าวเลยบ่ได้เห็นคุมกระปู
ฮะ อืม
ตกลงไปผาโถแข่งกุลุยนะพอแห้งเพื่อจะเชา
แมน เดี๋ยวนี้บุยคนคุดเนาะ
แม่อุ้ยคนพุทธ
ที่กี้ควายกระปูควายจิตรอแหละว้าว กบ
เฮาแต่เนี้ยแล้วแล่นไปแล้วเพิ่นนี่
เออ
เพิ่นกรึบลงไป
เรียบร้อยฮัก
คือถีบไปเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งหนักถีบเบิ่งคือถีบไปเลย
อืม คือขี่ทีบุทีบก็บอกคะแนนเบิกทางตีนแนมเออตาแนมเบิกตีนบู
ตามเนี่ยมันสิ
<laughs> มึงจะบุเป็นจะเถื่อแล้วอ่ะ
พอเพิ่แล้วก็อีกแล้ว
โอ้รถทีมนี่ค่อยนี่กายเขามันหลายเถื่อละ
อืม อ่า เอาบล็อกเนี่ยเอาตัวเก่าก่อนบอกคือว่าก่อตัวใหม่เลย
เออตัวใหม่ก็ได้
แต่ผ้าคนมา บล็อกบล็อก
เต้า
อืม
คนโก้
อ่าอ่า
ใส่มือใส่รถเด้อ
ฮะ
ใส่มือใส่รถ
เจ้าสิใส่ยัง
ใส่รถเอาได้เหรอ
แล้วก็สุกใส่ซออะไร คนเอาเทละน้อย
เอาเถอะเอาแต่ละ
ตามบทอะไรดีด้วยฮะ
โอ้
เออ
มีประกันบ่รถเจ้า
อ่า เรามีประกันได้เจ้าเสียได้เจ้า
ใช่ไหม
คนคนใช่ไหม
เอาคนลงเลย
เอา
โย่นี่โอ้ย
นิ่งกันแล้ววันนี้อยู่ร่วมกันเลยนิ่งกันแล้ว โอ้เพิ่นพี่น้องเนาะ
คนนำกัน
ช่วยกันช่วยกัน
เฮ็ดน้ำกันฮะเฮ็ดน้ำกันนี่กัน
ที่หมูอยู่แล้วจมมา
อืม
เออ
ให้บ่อยู่กี่ทอด
อ่า
นี่ไปจุ่มน้
นะเห็นว่า ว่าแบบนั้น
สวัสดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
มาใส่ละลายรถไหม
อืม
ใส่ละลาย
อืม
มันซอดกันตัวนี้
อ่า ไปจากร้อยตัวนี้เบิ้ง <laughs> ไปจากร้อยใช้ผ้านับมึงดูนะ
ำเริ่มหนัก
เริ่มนับ เออพ่อเราประจัก
พอบ่เลย
เอาละเอ้าใครอายุป่ะเนี่ยไปว่า
โอ้ย
โอ้
เสียวเด้
เออได้ละได้ละ
เงบ
ขึ้นไหมนี่บ่
เงบปิ้นได้ปิ้นขึ้นสายผ้าได้ เอิด โอ้เก่งอยู่สะเนาะบุปิ้นเว้ย
โอ้มีคนขึ้น
เอามาได้ไหมสายผ้ามาคนลงน้ำอ้ายได้ไหมนี่
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
โอ้อ่ะ
อ่าคนลงอยู่เจ้าบัดนี่สายผ้า
ขอลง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 มาใช้ ก่อนนั่นก่อนบ่
อ่า
เฮ้ย โอเค
อ่ะ บอดี้ชายคำสร้างกันได้ครับกัน
บอดี้ใช่ครับ
อืม มานะบอลี่เลยสายคำน้ำกันบ่
โอ้จากมาเซเว่นอยู่
จากบอดี้ชายบุญเป็นบอดี้ชายข้ามเลย
ได้ได้ซื้อใหม่เลยบ่
ชายยาไม่แล้ว เออครั้งแรก
อืม
คือคือพอบอดี้ชายบุญ
เออ
ชายยาชายค่ำ แล้วแล้วแล้ว
คักเนาะไปไปไปคนไม่อีกใช้ผ้าเอาอีกดิ
ซีซีซี
อืม อืม
เลยซีเลย
เมื่อเมื่อแลนวาวมันกู
พออยู่กูว่าสิเก็บแล้วใช่
อ้าวมันข้างต้นไม้เด้อเอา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 ลงกกคอได้ฮะ มันลงอ่ะมันลงกกคอได้ฮะกูไว้ก่อนได้มันคำไว้
เรามันกล้าไปข้ออะไร
เออพี่พี่มาเฮ็ดเวียกพอดีฮะใช่ผ้า ตีนเบิดมือแล้วมือนี่ไว้
เอาลงเอาลง
โอ้ยผ้าจ่อยเตะได้
มาเลยเอาลงไหม
ฮะ
ตั้งแต่ใช้บุญมา
อืม
ปะเลย ใช้บุญมาตั้งแต่เก้าโมง
<laughs>
นี่จักโมงแล้ว
ชื่อไปซื้อน้ำมันมาให้เอ้ย
เบิดมือยังวะ น้ำดินกรีนยามเห็ดเวียกเห็ดเวียก มันได้ดิ้นลายเลยเด้ ใส่กันเห็ดเวียกก่อนเจ้าเช็ดตีนตีนตีน พอแล้วห้ามพอแล้วมันสิโยกมาได้ ใส่ลายลายมันสินัก
อยู่บ้านนะ
พอแล้วพอแล้วไปไปสุกไปพอแล้ว มันตกเลย ใช้ผ้าสุกดิปิ้นทอก ไปมาคนลงถอยอ้ายเด้อเด้อคนลงนำกัน เอ๊บ อ่า เก่ง อืมอืมอืม อ่า
แห้งขึ้น
เอาลง
อืมโอ้ใช้ผ้า สุกมาได้เสยเก่งเว้ย
เอาลงเอาลง ลมนี่หมุนเลยแหละ
อืม
ของงามๆครับ
โอ้โทษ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 
อย่าไปจับเลยนะ
อืม
จะเอาตัวนั้นก่อน
มันก็เดิมนี่
อืม
เอาทางมือจับก่อน
นี่แหละอายกับน้องเนาะคันยืนร่วมกันกัน มันก็สิผิดๆถือๆกันแน่บ่ได้ว่าแต่ไผบ่ได้ว่าแต่สายฟ้ากับพุทธวีดอก อ้ายกับน้องอ้ายอยู่เพื่อนคือกัน ทุกมื้อ
ทางหมอน้องนี่ให้อภัยน้องตลอดเลย
แม่นหมอหมออ้ายหมออ้าย
อภัยให้ได้
เออ
บ่เคยจมอีกให้ไว้ใช้กับ
เออ
ยอมรับเด้
เออต่างกันได้คันเฮานี่
ต่างไหน
เฮาบดอันน้องนี่ เมื่อยแต่บอกเมื่อยแต่เว้าบ่ฟังความ
อืม ทางหมอนี่โอ้ย จะไปถามเนี่ยว่าบ่ฮู้เลยนะปฏิเสธเลยนะ
อ่า
อ้ายไปใช้มันนี่เก็บกดไว้เด้คอยเบิ่งเออขอเราแพงไงแล้วล่ะ
อืม อ่า
แต่ผมยอมรับอยู่ แพงได้บ่แพงได้
นั่นน่ะก็เรื่อง
แต่อ้ายนี่ติบ่คิดเห็นใจน้องไงคิดเห็นน้อยหนึงก็ดีใจแล้วนะ
เออ
บ่ได้แท้ก็เออมาอยู่แบบนี้มื้อที่สามแล้วว่ามื้อที่สี่แล้วมื้อนี้ <laughs> เบิ่งแต่เรามื้อที่สี่แล้วว่ะจ้างนี่ว่ะโอ้ข่อยว่ะนี่แหละความหักของแพง
อ่า อืม
ของน้องเพื่อนอ้ายมาก็บุญคือกันเราก็ดิ
แม่นแต่ก็สิ
โอ้อยู่คนเดียวก็มันหวังเหว่งหวังเวมันแหล้ว
อบอุ่นอยู่แต่ว่ามันก็สิคือว่าอะไรเนาะอ้ายกับน้องมันก็สิเออหยอกกันนั่นนี่แล้วก็ผิดกัน
โอ้ยถ้วยกระบวง
เรื่อง
ป่าปัจชัยเอ้ยถ้วยกระบวงมันกับสู้กันหน่อยหนึ่งแล้วธรรมดา
เรื่องกับ เรื่องธรรมดา เออ เฮากับน้องอยู่เพื่อนคือกันและขันซูนกันนอนกัน
โอ้
ขันนอนกันยับมากันได้หนึ่งก็จะให้ด้วยทางนี้กัน <laughs> นอนนำกันเด้ ห้องมีอันเดียวอยู่เพื่อนกัน
ตะกี้ทุกคนนี่ผมพื้นเดียวนี่ดึงพิษกันอยู่เลย
อ่า
เอ้าดึงพิษหัวพิษตีนอยู่มั้ยไม่ได้ก็ถือกัน
ตีกันเลย
ตีแล้วดึงไปดึงมาแล้วจะแกล้งกันดิ
เออ เดี๋ยว
ตีตีกันได้เอา
เอาแล้ว
ป่ะตีกันเลยแต่มันหน่อย
ตีแล้วจะมาแกล้งกันแล้วจะมา
แต่ตอนยังน้อยตีกันเลยเลย
เดี๋ยวกันอะไร อืม
โอ้ยอมรับเหตุสบายเลย
สบายป่ะ
สบายมันเพียงดี
เอ่อบล็อกนี้
แม่น
อืม
สบาย
พ่อสั่ง
ฮะ
ให้นอนกลนเจ้าเอาสภาให้นอนกลน
สำคัญ
ฮะนี่
ใช้ผ้ากับก้นบ่
แม่น
โอ้
ไปนอนก่อนแล้วพวกนั้นได้เปรียบ
เอ
ว่ามัน
ถามถาม
อ
ใช่เลย
เบอร์ถามถามพ่อสั่งพ่อสั่งสำคัญทำเงียบพ่อสั่งมันนี่
อืม
อาม่าก้อนจินถามเรา
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ได้ก้นได้
อ่า
อย่าเพื่อนเพื่อนที่ผู้จุกคนละห้องละบันยา
นี่ถ้าเบิ่งอะไรมันสินอนแบบใด
อืม
อย่ากันแล้วโอ้ยคันวิทย์ก้นพอช่างยาจะสู้น้ำแล้ว
อ่า โดย
เห็นแต่บ่วิทย์ค่ะ
อืม
คือว่าเตรียมอยู่
อืมพวก
ก็จะนอนก่อนบุตรีบ่ได้ว่ะเตรียมเข้าไว้ห้องนั่นแหละ
ต้องให้น้องเพิ่น
แล้วแต่เพิ่นแล้ว
เออเธอ
อืมแล้วแต่เพิ่นบ่ได้คัดเพิ่นเด้อ
อืม อ่ะพี่น้องกันเนาะ
แต่พี่อยากให้ใช่ครับ
เปลี่ยน
พี่ดีอย่าไปอยู่ได้ แต่ปุ๊บเดี๋ยวจะเอาไปผู้ว่าวะ
ผูกน้ำผ้าผม
ทำ
หาเพียงไว้พอสร้างเลยไว้
ยา
คือว่าเริ่มดำเนินการเนาะ เริ่มเห็นปกติแล้วเนาะเนื่องจากที่ว่าแล้วไปวานนี่กันบริยุทธ์ซับ
แม่นบ่ได้หยุดนะ
หยุดหยุดเครื่องมืออาจารย์ซะ
ฮอดครึ่งนะหยุดประมาณโมง
หยุด
เอ้า
หกเจ็ดชั่วโมงนี่แหละ
อ่า
เจ้าว่ามั่งไงพ่อน้อง มั่ง
เครื่องมือหนึ่งเลย
เอาอะไรอ่ะ
รถเครื่องบินมาแล้ว
เอ๊ะได้จะเป็นตอน
ว่าเขามีเสื้อว่าเขาน่ะ
บ่เด้อ
ต่อพี่น้องเนาะ
เจ็ดตัวเก่านี่มั้ย
จากสิพอสร้างเก้าบาทจักมือนี่ ก่อนี่
ยังกำหนดบ่ได้เลยเพราะว่า
กำหนดบ่ได้บ่
เพราะว่ามีผู้ช่วยได้บุญทวีก็ช่วยอยู่มีแต่ก้อยปูนให้อะไรก็มีแต่คอยก่อเรื่อยๆกัน
เออ
คันที่ชาติเลยคันตัวสูงมันตัวต่ำเนี่ยก็โอเคอยู่นะ
อืม เออ
แต่ตัวนี้มันมีแต่เทคานทับหัววงกบ
โดย
ทับ
คันบุญทวีบ่ไปใช้กับสีได้ไว้อยู่ติ
แงน
<laughs> ว่าบ่ได้เด้ตัวนี้เนาะ
ยิงตามเพิ่นนะ
เดี๋ยวมื้ออื่นแล้วตื่นเช้ามายังไปซื้อก็มีเราไปลิ้นอีกแล้วว่ะพอแห้ง
แล้วค่อยก็บ่ได้กล้าใช้เพิ่นได้มีแต่ห้องเอา
อืมบ่
เพิ่นว่าง <laughs> บ่ได้กล้าใช้เลย
<laughs> เออนั่นแหละ
บุญทวีอยู่บ่แค่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยู่เลยก็ยาเพิ่นเพิ่นบ่อยู่เลยก็
อืม
มีเวียกเด้อออกกำลังกายอีกแล้วแต่เพิ่นเอาก็บ่ได้ลวงเพิ่นดอก
อืม
เว้าหลายก็บ่ได้แล้วเฮาก็ชีวิตกรรมกรเด้
โดย
เฮ็ดไปนี่แหละ เฒ่า เฮ็ดไปนี่แหล้วเฮ็ดจังไดได้ซำใดเอา
อ่า
อันโตเจ้ามั่งเด้อลูกใช้วันเห็นนะ
เอามันมากไร
ใช้มั่งใช้ผ้าบ่
แม่นบ่
คิดว่าสิมั่ง
แต่เมื่ออันหัว
บ่บี้บ่
เมื่อนั้นเฮาบ่ได้เอาไรเฮาเฮ็ดเปล่า
เอาแล้วแป๊บเดียว
พอไม่ได้เฮาเอาของฝากไป
พอดีปูนเจ้าให้มันนอนแน่นอนนึง
อืม
ปูนหากนมาแล้วย่องเลยมันก็บ่จักเนียนปานใด
อ่าอ่า
รอมันอย่างนั้นบ่
อืม
สร้างบาปน้ำอาบในสวรรค์
โอ้โห
อาบแล้ว
ไล่เขากับพญานาค
อืม
นะเขาเห็นแฟนเขาก็ยังบอกพญานาค
เออ
เดี๋ยว
พญานาคพ่อยังไปกลางคืนเนาะ
อืม
มาละเจ้าเป็นพญานาคนี่ละ
ฟ้า
เป็น พญาพรหม
สายฟ้าแลบ
ไปพาแล้ว เห็นแล้วพอสร้างมากเทียบก็ได้บาทครับโอ้
อืม
เอาเสียงเบา
ใส่เอาไหม
เอาเสือกบ่าวจะมาก่อนก็ได้ไปมันคำเลย
มามามา ข้า ทำเลยเลย สิบสองโมงบ่ได้นอนได้ข่อย
อืม
บ่แล้ว
เดี๋ยว
ข่อยจะพักผ่อนคือกันแล้วเปล่า
<laughs>
ใส่ผ้าแล้วเออ
เออเบิดไว้ดอกนี่สามคู่สี่คู่หนึ่ง
เออเห็ดแบบ
เนี่ยเจ้าบ่มาบ่ค่ะบ่ได้ละมา
หมูแล้วเราบ่มาแล้วเราดีใจเลย
ได้เงินเลยที่
บ่แล้วได้เงินแล้วบุญที่ชังบุญทวีมาอยู่นำแล้วก็ดีใจแต่บุญทวีบ่มาแล้วก็น้อยใจว่าไปช่วยผัวไปกันเรา
เอ อ
วันนี้บุญทวีมาว้ายอยู่นี่หยุดเดี๋ยวข่อยก็จัดเอาบ่เอาลูกเอาประมาณสองสามวันพอ
อืม
มันบ่จะจะเอาเข้า
อืม
เฮ้ยเมียของทางกับบ่มาแบบนี้
บ่มาแล้วเราก็ได้ครอบครัวเราลูกเอ้ยแรงง่ายเพิ่น ไผบ่เห็นไผ
อืม
พ่อแม่เพิ่นก็บ่มีไผ เพิ่นก็อาศัย
นี่เด้อดึงเอา
อืมพอแล้วลูกพอแล้วบ่ยาวบ่ยาว
อืม
บ่ยาว อืม เอาไปลูกโลกบ่ใส่เพียกบ่ได้เด้
เออ
นี่เฮ็ดเป็นเขียกเปียกแม่
งูกินเขียดเลย
เนียนอยู่
เฮ้ย
ฮะ มียัง
ป่านนี้
อยู่อยู่ซื้อกะฮะ
งูกินเขียด
กินนี่คือว่าอยู่พุ่น
ฮะ
กินนี่คือว่าเห็นง้อยยิงรถมาดีซื่อๆ
เอาคือว่างูกินเขียดว่ะ
บ่คนตัวเด้
อ๋อ
เฮ้ยหมอนี่
ใช้ใช้ร้อนละบุญทวี ร้อนคักแล้วว่ะ
อ้าวเมื่อกี้เอาก็เห็นไอ้มันใจเราอยู่โหลดผู้ใด
ติด ติดน้ำติดน้ำบุญทวีล่ะ
ฮะ
อ๋อ
เห็นเราอยู่โหลดเมื่อกี้
โย
เอา
นี่
นอนนั่นยังไปนี่แล้ว
ร้อนแล้ว
เออ
ไอ้ไม่ใช่จักเห็นข้าวมันรางโหลดเมื่อกี้
ฮะ
บริเราอยู่รางโหลดแต่ว่าเมื่อกี้นี่
เออ มาบัดนี้พอซ่อนล้างห้องน้ำเลยติ
เราหน้าห้องงูมาห้องเมื่อกี้
เออ
เออ
เขาบอกงูแล้วมาหอดพี่แหละ
อืม
เขาบอกว่าถ้าว่ามีเบีย
เราว่าพื้นไหน
ถ้าว่าเขาบอกว่าถ้ามันบ่ก่อบ่มีเบียอะไรมันสิโคตรคืองูกินเขียด
เออ
เอออย่างนั้นบอก
มีแต่ว่าผัวบ่มาอยู่เรื่อยสุดท้ายโอ้จะเข้ามาบ่มาแล้วเขาไป
อืม อืม
อ่า
คือกันแหละบุญทวีกันมีแต่บ่ไปอยู่เรื่อย เฮ้ยพอบ่ไปแล้วพยาแล้วสุดท้ายมาบุญทวีไปใช้ซอยง้อยผมก็บ่เห็น หมอบ่เห็นเฮ็ดกับยอ
อืม
หมอน้องชายแห่งคักใส่ยายค่อยเหยียบเบิ่งบ่เห็นช่างนี่ว่ะ
ถ้ามัน
คันเหยียบอีก
ถ้ามันเหยียบเฮาโอ้ยตายแล้ว
เออ คันว่าอยู่อะเนาะพอแห้ง
แหงเหยียบอีกในฉากให้บ่เห็นว่ะ
พอแห้งสิได้มีมวยกันนี้กันเหยียบ
โอ้ย หมอหมอมันต้องใช้ไปเหยียบโอ้โหรอแล้วลูก
ขนาดปุ๊กพอปุ๊กอะเนาะเหยียบพอแห้ง
ลุกเหยียบเบิ่งว่ะแม่นเลยบ่
ว่าเขาอยู่
เหยียบเบิ่งนี้บ่
ถ้าเขาอยู่ที่สิเป็นไปได้แล้วถ้าเหยียบ
อ่า
เพราะตัวลูกฮะ
แล้วก็บ่เหยียบแล้วแล้วหอกเว้า
พอเอาเสือเนาะ
เว้ามาเลยบ่เอ้ย
เหยียบไว้ว่ะ
อืม เออ
เราเว้าบ่
นั่นแหละ เอาเอาพี่น้องเนาะถือว่ามีแต่ว่าให้พ่อสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นไปพี่น้องเนาะ อ่าก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เนาะ
เออแมลงนอนไทยนอนแล้วแมลง
เอาก็ค่อยค่ำลงแรงมาแล้วพี่น้องเนาะก็ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้วเนาะ มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยน้องปัจจัยก็ได้กลับแล้วตอนนี้พี่น้องเนาะ
อย่า
พอขี่รถจักรมาก็อ่าคอย
ขึ้นมากล้ามานอน
เมื่อไรจะนอนเจ้า
ออกเมื่อพี่น้องเนาะ
นะ
พอเขาเบานิ้วเบายาวก็บ่ได้ขึ้นมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แล้ว
ไหน
ก็สิได้ออกเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ ยากแล้ว
เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาชมเนาะ
เลยไปแล้ว เหลือไป
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเวลา ลำรวยลำรวยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าหากมีผู้หลักผู้ใหญ่อยากช่วยเหลือทาง น้องสายฟ้าบุญทวีอันใดก็ อ่า
แม่นายก็เสียงมาหลังคา
ติดต่อหาน้องพัชชัยได้เนาะทางเฟซทางไลน์การยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
คือปกติคอยมันก็
อืม
ก็ถอยถอยบล็อกขึ้นมา